ที่จังหวัดพิจิตรได้เกิดเหตุนักเรียนจากโรงเรียนสามแห่งในเขตเทศบาลเมืองบางมูนาคประกอบด้วยโรงเรียนบางมูนาคภูมิวิทยาคมโรงเรียนราชประชาอุทิศ และโรงเรียนเทศบาลสองวัดชัยมงคลมีอาการท้องเสียวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนหน้ามืดตาลายคล้ายๆกันเป็นจำนวนมากถูกคณะครูอาจารย์และหน่วยกู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอบางมูนาคอย่างต่อเนื่องเพื่อทำการรักษาจำนวนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่เร่งทำการรักษาผู้ป่วยซึ่งเป็นนักเรียนอย่างโกลาหลแยกเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบางมูนาคภูมิวิทยาคม แปดสิบ คนโรงเรียนเทศบาลสองวัดชัยมงคล ห้าสิบ คนและโรงเรียนราชอุทิศอีก ยี่สิบ คนโดยผู้ป่วยดังกล่าวจำนวน สิบห้า คนนั้นอาการถึงขั้นรุนแรงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนที่เหลืออีกกว่าร้อยคนแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่เร่งทำการรักษาตามอาการโดยได้ให้น้ำเกลือและซักถามอาการผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนายแพทย์ดิเรกขำแป้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจำอำเภอบางมูนาคได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากการรับประทานน้ำแข็งและน้ำบรรจุถังแบบ ยี่สิบ ลิตรที่ไม่สะอาดซึ่งมีผู้ประกอบการรายหนึ่งนำน้ำแข็งและน้ำมาส่งบริการนักเรียนที่โรงเรียนทั้งสามแห่งอย่างไรก็ตามสาเหตุที่แน่ชัดนั้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรและหน่วยควบคุมโรคจะได้เร่งวินิจฉัยถึงสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป คณะกฤษมัชฌิมา Phichit Live News รายงาน
น้ำปั่นกินเลยปะกินน้ำโค้ก
น้ำเหยือกใช่ไหม อ๋อน้ำเหยือกที่แม่ค้าร้านค้าเขาให้นะ อ๋อ
น้ำเหยือกเนี่ยใส่น้ำแข็งไหม
น้ำเหยือกก็คือน้ำโพลาริสที่ร้านค้า
เด็กจะกินอาหารค่อนข้างจะหลากหลาย ไม่มีอะไรที่เขากินเหมือนเหมือนกัน แต่มีอันหนึ่งที่เขากินคล้ายๆกันก็คือน้ำ น้ำแข็ง
น้ำกับน้ำแข็งเนี่ยอาจเป็นพิษได้ใช่ไหม
อ่าซึ่งซึ่งคงจะต้องดูอีกทีนะ